สวัสดีครับผมทวีศักดิ์ตยพันธ์วีลูกช่างต๋อยครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้เรื่องการตกแต่งห้องเครื่องซิ่ง สำหรับรถยนต์เชฟโรเลตปี สองพันสิบแปด ล้อที่ใช้เป็น Project D D วัน เอส อาร์ ขอบ สิบแปด หน้า เก้า ครึ่ง ออฟเซ็ตบวกห้า รถคันนี้ก็ผมจะรื้ออุปกรณ์ออกทั้งหมด จะรื้อหม้อกรองอากาศนะครับรื้อชุดท่ออินเตอร์ กล่อง อี ซี ยู กล่องฟิวส์ ชุดแบตเตอรี่ ชุดสายไฟรอบเครื่องทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำสีห้องเครื่องใหม่ทั้งหมดครับ ตอนที่รถกลับมาผมจะติดตั้งเครื่องยนต์กับเกียร์ไว้เฉยๆ ซึ่งเป็นเครื่องเปล่า เครื่องดูราแม็ก สองพันห้าร้อย ซีซี แต่ได้ทำการถอดเครื่องยนต์มาชุบโครเมียมทุกชิ้น เสร็จแล้วผมจะทำให้ดูกันจะๆประกอบให้ดูทีละชิ้นละชิ้นเลยครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าต้องใช้อะไรบ้าง มูเล่สายพานหน้าเครื่อง ขาไดชาร์จ ขาคอมแอร์ ขายึดลูกรอกตัวดันสายพาน รางหัวฉีด ชุดแป๊บหัวฉีด ชุดเขาเทอร์โบคอมเพรสเซอร์แอร์ ตัวดันสายพาน ชุดลูกรอกสายพานหน้าเครื่อง มูเล่ข้อเหวี่ยงหน้าเครื่อง คอหม้อพักน้ำฉีดน้ำฝน แผ่นอุด อี จี อาร์ ฝั่งท่อไอดี ชุดย้ายปั๊ม power ปั๊ม power ไดชาร์จ เทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า ฝาหน้าเกตดี้ ท่อรั่วไอดีงานสร้างขึ้นใหม่ ชุดออยน้ำมันเครื่อง ชุดหัวฉีด ตัวประกับล็อกหัวฉีด น็อตท่อรั่วไอดี ชุดน็อตยึดอุปกรณ์รอบเครื่อง น็อตท่อไอเสีย น็อตยึดลูกรอกหน้าเครื่อง ชุดหม้อน้ำปีเนียมพร้อมชุดพัดลมไฟฟ้า เราจะเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยนะครับ จะเป็นการใส่หม้อลมเบรก อันดับแรกนะครับ เราต้องติดตั้งกระป๋องน้ำมันเบรก เราจะใส่ลูกยางเข้าไปตรงตัวปั๊มเบรก แล้วก็เอาตัวกระป๋องน้ำมันเบรกมาประกบเข้าไปนะครับ จะเป็นหม้อลมเบรกเดิมนะครับ แต่เราไปทำสีทำลวดลายใหม่ ซึ่งเป็นธีมของรถในวันนี้นะครับ โดยการใส่หม้อลมเบรกนะครับ เราต้องมุดไปใส่น็อตด้านในตัวรถใต้คอนโซล แล้วก็ใส่สลักเบรกที่ขาเบรก ตัวขาจับสวิตช์ burn ก็จะเป็นขาสแตนเลสมายึดเข้ากับตัวหม้อลม แล้วก็จะเดินหัว fitting เบรก แล้วก็จะมีการติดตั้งสวิตช์ burn เพิ่ม หลังจากนั้นเราจะมาติดตั้งสายถักเชื่อมโยงเข้าที่ สอง จุด จุดหนึ่งเนี่ยเข้าตรงข้องอที่เป็นสวิตช์ burn อีกจุดหนึ่งจะเข้าที่ปั๊มต่อไปเบรกหลัง เราจะพักตัวชุดเบรกไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ต่อมาครับเราจะมาติดตั้งฝาวาล์วนะครับ ซึ่งเป็นธีมเดียวกับหม้อลมเบรก อันดับแรกนะครับ จะประกอบยางฝาครอบวาล์วซีลหัวฉีดด้านใน แล้วก็มียางเส้นรอบนอกนะครับ ตอนนี้น้องเขากำลังจะทากาวประเก็นนะครับ ที่ตัวฝาวาล์วก่อน ทาเฉพาะจุดที่มันเป็นโค้งนะครับ เพื่อจะให้มันสนิท แล้วก็จะประกบเลยนะพี่ ถ้าถ้าช้ากว่านี้จะแห้งแล้ว ต่อไปนะครับเราก็จะนำน็อตทองแหวนสีเงินนะครับมาประกบเข้ากับฝาวาล์ว ชิ้นต่อมานะครับผมจะใส่ฝาครอบสายพานราวลิ้นชิ้นล่างนะครับทีนี้ฝาครอบชิ้นนี้มันเป็นพลาสติกต้องเสริมบูทเป็นบูทเหล็กครับตัวนี้ พอใส่ชิ้นล่างเสร็จแล้วเราก็จะนำฝาใสนะครับที่เป็น signature ของทางร้านนะครับก็ประกบเข้าไปฝาใสตัวนี้ก็คือต้องใส่บูทเหล็กเหมือนกันทุกจุดนะครับ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นด้านบนนะครับ มันจะตรวจวัดองศาจุดระเบิดครับตัวนี้ ตอนนี้นะครับเราจะกลับมาที่ตัวปั๊มเบรกต่อนะครับจะเป็นการติดตั้งหัว fitting เข้ากับสายถักนะครับสายตัวนี้จะเอาไปติดตั้งระหว่างกระป๋องเบรกไปที่ปั๊มคลัตช์ ต่อไปจะเป็นการใส่น็อตหลักท่อไอดีทั้งหมดนะครับจะเอาน็อตหลักนี้ไปติดตั้งที่เครื่องเพื่อจะใส่ท่อไอดีครับ วิธีใส่น็อตหลักนะครับเราก็จะขันน็อตตัวเมียเข้าไปหนึ่งตัวก่อนแล้วก็ขันน็อตอีกตัวหนึ่งเข้าไปประกบล็อกกันให้แน่นพอล็อกกันแน่นเสร็จแล้วเราก็จะขันน็อตตัวนอกนะครับเข้าไปให้สนิทกับตัวเสื้อฝาสูบอีกทีพอเราล็อกแน่นเสร็จแล้วเราก็จะทำการคลายน็อตตัวเมียออกก็จะเป็นการจบวิธีใส่น็อตหลัก ชิ้นต่อมานะครับผมจะมาจัดการกับท่อทางน้ำเข้าน้ำออกนะครับชิ้นนี้คือทางน้ำเข้าของเชฟนะครับที่ทางร้านสร้างขึ้นมาเองเราวัดล้างเกลียวเองเพื่อจะใส่หัว fitting ซึ่งถ้าเทียบจากทางน้ำเข้าของเดิมครับซึ่งเป็นพลาสติกเราไม่สามารถจะใส่หัว fitting เข้าไปได้เราเลยต้องสร้างชุดทางน้ำเข้าใหม่ ก่อนอื่นผมจะเอา O-ring มาใส่ที่ท่อนะครับ ตัวท่อทางน้ำเข้าจะอยู่บริเวณใต้ท่อไอดีนะครับ สังเกตตัวที่ขาจับนะครับจะต้องออกแบบมาให้ตรงกับรูยึดน็อตที่เครื่อง เสร็จแล้วเราจะทากาวบางๆนะครับที่ท่อน้ำทั้งสองอันตัวนี้จะเป็นท่อน้ำที่ต่อจากคอน้ำที่เราใส่เมื่อกี้นะครับเพื่อจะวนไปเลี้ยง oil cooler ตัวนี้เป็นแผ่นอุด อี จี อาร์ ฝั่งท่อ ไอ ดี ครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเอาไปติดที่เครื่องยนต์ ไม่จำเป็นต้องใส่ประเก็น เพราะว่าไม่ได้รับแรงดันอะไร แค่เราปิดอุดไม่ให้หนูเข้าไปทำรังเฉยๆ ตอนนี้เราก็จะทำการใส่ O-ring ตรงหน้าแปลนท่อ ไอ ดี นะครับ จุดเด่นของท่อ ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะใส่ O-ring เดิมของท่อ ไอ ดี เดิมได้เลยครับ เรื่องการรั่วหรือการเล็ดลอดของอากาศคือจะไม่มีเลย ทำให้มันสนิทแน่นกว่าที่เราตีประเก็นใหม่ใส่ครับ เมื่อเราใส่ O-ring เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เซ็นเซอร์ท่อ ไอ ดี นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดันอากาศที่ท่อ ไอ ดี ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เดิมที่เราย้ายจากท่อ ไอ ดี เดิมมาใส่ท่อ ไอ ดี ใหม่ ความพิเศษของท่อ ไอ ดี ตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นนะครับ มันจะมีช่อง port ที่ใส่คอน้ำล่าง โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มขาจับอะไรขึ้นมาให้รกขึ้นอีก การติดตั้ง ไอ ดี นะครับ เราไม่สามารถขันท่อ ไอ ดี ให้ไปสนิทแนบกับเครื่องยนต์ได้เลย มันต้องประกบคอน้ำตัวนี้เข้าไปกับท่อ ไอ ดี แล้วขันแน่นพร้อมๆกัน คือทางน้ำออกที่เราทำหัวเกลียวรอไว้ เพื่อจะใส่หัว fitting ท่อน้ำ เราก็ต้องใส่ตัว O-ring นะครับ ตัวนี้คือเราต้องทากาวช่วยเขาด้วยครับ ให้มันสนิทแนบเพื่อน้ำจะได้ไม่รั่ว เราต้องขยับตัวน็อตท่อ ไอ ดี มาให้มันพร้อมกัน แล้วชิ้นต่อไปเราก็จะใส่ตัวไม้วัดน้ำมันเครื่องนะครับ ต่อไปเราก็ใส่ตัว header นะครับ เราก็ต้องเอาประเก็นประกบเข้าไปก่อนนะครับ มันเป็นแผ่นสแตนเลสครับสองชิ้น เป็นประเก็นเดิมตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เอาตัวเขานะครับ ใส่ประกบเข้าไปที่เครื่องยนต์ เขาที่เราใส่เนี่ยมันเป็นเขาแต่ง มันมีขนาดใหญ่กว่าเดิม เราก็เลยต้องทำขาค้ำเพื่อให้รับน้ำหนัก header เทอร์โบ ต่อไปจะเป็นการใส่เทอร์โบนะครับ เป็นเทอร์โบ เอฟ ห้า ฝาหน้า GReddy ใบ billet แต่ก่อนที่เราจะเอาเทอร์โบเนี่ยไปใส่ที่รถเนี่ย เราต้องทำการใส่ตัวท่อน้ำมันไหลกลับก่อน ตัวนี้คือเป็นอะแดปเตอร์ เป็นจุดไหลกลับน้ำมันที่มาเลี้ยงแกนเทอร์โบเนี่ยให้ไหลกลับเข้าเครื่องครับ เราจะตัดประเก็นทากาวบางๆ แล้วก็วางประกบเข้าไปกับตัวเทอร์โบ เสร็จแล้วเราจะเอาตัวหน้าแปลนตัวนี้วางนะครับ แล้วก็ยึดน็อตประกบ สุดท้ายแล้วตัวนี้ที่เราติดตั้งไปเนี่ยเขาจะไปอยู่ด้านล่าง ต่อไปนะครับเราก็จะทำการยึด wastegate กระป๋องนะครับ เข้ากับตัวเทอร์โบก่อนที่นำไปติดตั้งที่รถนะครับ เพื่อการติดตั้งที่สะดวกนะครับ เราจะทำการใส่น็อตหลักไปที่ตัวเขาเทอร์โบก่อนนะครับ ใช้วิธีการเดียวกับที่เราขันน็อตท่อไอดี ก่อนที่เราจะติดตั้งเทอร์โบเราต้องเอาประเก็นวางไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ประกบน็อตเข้าไปให้ครบสี่มุม เราติดตั้งเทอร์โบที่ตัวเครื่องยนต์เสร็จแล้วเราก็จะมาติดตั้งสายแรงดันน้ำมันไหลเข้าแล้วก็ไหลออกจากตัวเทอร์โบนะครับ เราต้องทากาวบางๆไว้รอบๆก่อนนะครับ เพื่อกันน้ำมันรั่วซึม จะมีเหลี่ยมครับ มีแค่ ตัวหนอนที่เราใส่ไปกับตัวเทอร์โบนะครับ จะมีหัวเกลียวเอาไว้รองรับหัว fitting อยู่แล้ว โดยท่อนี้จะเชื่อมโยงเอาน้ำมันเครื่องมาหล่อเลี้ยงเทอร์โบ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ oil น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น oil น้ำมันเครื่องเดิมที่ผมได้มีการตัดให้มันเข้ารูป แล้วก็ทำสีดำ ตอนนี้เราจะเอาตัว O-ring นะครับ ใส่กลับไปที่เดิม ตัวนี้เราถอดออกตอนที่เราเอาตัว oil มาทำสี เราก็จะนำ O-ring ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ จุดสังเกตครับ ต้องดูไอ้ตัวหน้าแปลนที่ประกบกับตัวเครื่องยนต์ครับ ให้สนิทเข้าที่ก่อน แล้วค่อยยึดน็อต อันนี้คือท่อน้ำนะครับที่วนเลี้ยง oil ระบายความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ ต่อไปจะเป็นการใส่อะแดปเตอร์ตัวหม้อลมเบรกนะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นท่อลมสวมธรรมดา แต่เราจะใส่ตัวหัว fitting เข้าไปตรงจุดนี้ เราก็เลยต้องมีตัวแปลงมาใส่แทนของเดิม ตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มลมของตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เราจะต่อหัว fitting ขึ้นมา เอาลมไปใช้กับหม้อลมเบรกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำท่อลมที่เราได้ย้ำหัว fitting ไว้เนี่ยไปติดตั้ง เราจะสอดสายลงไปทางด้านหลังหม้อลมร้อยหลบไปทางบ้านคัสซีครับ แล้วอ้อมลอดเข้าไปตรงใต้เครื่อง แล้วร้อยสายขึ้นมาอ้อมตรงด้านหลังปั๊มเข้าไปกับตัวหัว fitting ที่เราได้ติดตั้งไว้ในตอนแรก ต่อไปเราก็จะทำการวัดสายหม้อน้ำนะครับที่เป็นหัว fitting แต่เราต้องเอาหม้อน้ำจริงที่เราจะติดตั้งมาวัดระยะก่อน เพราะว่าสายตัวนี้มันจะต้องทำการวัดระยะเราจะทำเป็นหัว fitting ทั้งสองฝั่ง จากนี้เราก็จะเอาท่อน้ำบนกับท่อน้ำล่างนะครับที่เราย้ำหัวไว้แล้วติดตั้งเข้าไปกับตัวเครื่องยนต์ ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งหัวฉีดนะครับ เราก็เอาตัวประกับนะครับใส่กับหัวฉีดแล้วก็เอาแหวนรองวางแล้วก็เอาน็อตร้อย และทีนี้เราก็เอาไปติดตั้งที่รถไปใส่กับตัวเครื่องยนต์ได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ขันน็อตตัวประกับหัวฉีดลงไปให้พอตึงๆก่อนนะครับตัวนี้เราต้องขยับหัวฉีดตอนใส่แป๊บอีกที เสร็จแล้วเราก็จะประกอบรางหัวฉีดเข้ากับตัวเครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นรางหัวฉีดเดิมแล้วก็เอาชุบโครเมียมใหม่ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ตัวแป๊บหัวฉีดนะครับเราก็เริ่มจากสูบด้านในก่อนสูบที่สี่ขันน็อตประคองจนตึงมือต่อไปก็เป็นสูบสามนะครับ แป๊บหัวฉีดนะครับมันสลับตำแหน่งกันไม่ได้เลยมันจะดัดมาคดงอต่างกัน ตัวนี้คือท่อแรงดันนะครับที่มาจากปั๊มด้านล่างติดตั้งลักษณะเดียวกันครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดขันจนล็อกแน่น พอเราติดตั้งแป๊บหัวฉีดครบทุกหัวนะครับเราก็จะกลับมาขันน็อตตัวประกับหัวฉีดทั้งสี่หัว แน่น ต่อไปเราก็จะมายึดระบบแอร์นะครับตัวนี้คือขาตัวนี้คือตัวคอมแอร์แต่เดี๋ยวเราจะเอาตัวขาคอมแอร์เนี่ยไปประกบกับตัวเครื่องยนต์ก่อน ตำแหน่งของไอ้ตัวขาคอมแอร์ก็คือมันจะอยู่ใต้ท่อไอดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะเอาไอ้ตัวคอมแอร์ที่ผมถอดมาปัดเงาแล้วก็ชุบโครเมียมมูเล่ด้านหน้าเนี่ยเข้าไปประกบกับตัวขา จากที่เราติดตั้งตัวคอมแอร์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาท่อแอร์หลบมาใส่ต้องมีสองท่อนะครับจะมีท่อร้อนกับท่อเย็นท่อแรกเนี่ยจะออกจากคอมแอร์เข้าแผงอีกท่อหนึ่งก็คือจะเข้าสู่ตัวตู้ผมจะติดท่อร้อนก่อนนะครับเวลาใส่เนี่ยเราต้องดันท่อเนี่ยให้สนิทครับก่อนที่เราจะใส่น็อต ท่อร้อนเนี่ยครับก็คือเราจะใส่ที่คอมแอร์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะวางไว้ด้านหน้าเพื่อจะรอใส่กับตัวแผงแอร์ ต่อไปเราจะติดตั้งท่อเย็นนะครับ จุดต่อไปผมจะติดตั้งท่อแอร์กับตัวตู้นะครับ ท่อตัวนี้จะเป็นท่อความเย็นที่จะไหลเข้าสู่ห้องผู้โดยสาร ชิ้นต่อไปที่เราจะใส่ก็คือตัวไดชาร์จนะครับ งานชุบโครเมียมทั้งตัวเหมือนกันนะครับ โดยที่เราต้องนำขาไดชาร์จมาติดตั้งก่อน เราก็จะทำการใส่ตัวไดชาร์จให้เข้าที่นะครับ น็อตความยาวประมาณ ห้า นิ้วเบอร์ สิบห้า สองตัวบนล่าง ต่อไปที่เราจะใส่กับตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็คือตัวปั๊ม power พวงมาลัย New Shape ปกติเนี่ย New Shape รุ่นนี้ปั๊ม power จะอยู่ด้านบน แต่เราจะเอาไปไว้ด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นขายึดปั๊ม power ที่เราย้ายลงไปด้านล่างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปประกอบกับรถเนี่ย เราต้องประกอบขาเข้ากับตัวปั๊ม power ก่อน ประกบเข้าไปแล้วยึดน็อตเบอร์ สิบสาม สามตัวครับ คือเราจะแหย่น็อตเข้าไปในรูนี้นะครับ เพื่อจะล็อกขาปั๊มกับตัวปั๊มเข้าด้วยกันเสร็จแล้วเราก็จะเอาบล็อกเบอร์ สิบสาม นะครับ ขันขันให้เข้าพร้อมๆกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวปั๊มเนี่ยครับมาประกบกับตัวขา ก็เป็นอันเสร็จครับ เดี๋ยวเราจะไปยึดที่ตัวเครื่องยนต์อีกที ตำแหน่งจะอยู่ใต้ออยครับ ต่อไปเราก็จะเอาตัวดันสายพานตัวนี้นะครับ ใส่ตรงหน้าเครื่อง เราก็จะจับตัวบูทนี้นะครับ ใส่ให้ตรงกับตรงนี้ แล้วก็เอาน็อตร้อยเข้าไป บล็อกเบอร์สิบห้าขัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นการใส่สาย power จะมีทั้งสายแรงดันแล้วก็สายวนน้ำมันกลับถัง โดยที่ผมได้ใส่สายข้องอไว้เรียบร้อยแล้ว รูบนเนี่ยจะเป็นรูน้ำมันจาก rack เข้าสู่ถัง รูล่างจะเป็นรูไหลกลับจากตัวปั่น power เข้าสู่ rack แป๊บท่อไหลกลับเนี่ยเราจะเอามายึดติดกับคานคัสซีเพื่อความแข็งแรงครับ ท่อตัวนี้นะครับเราจะร้อยเข้าไปด้านหลัง แล้วก็ดันให้ลอดขึ้นมาทางช่องด้านหน้า เพื่อจะไปใส่กับตัวปั๊ม power อีกที แล้วก็ปลายด้านหนึ่งครับใส่ที่ตัวแหลกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะยึดสาย power เข้ากับตัวคัสซีนะครับ กับรูที่เราทำเอาไว้แล้ว ต่อไปนะครับเราก็จะเป็นการติดตั้งกระป๋อง power ตัวนี้ครับไว้เหนือตัวปั๊ม power เลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาท่อคาร์บอนนะครับใส่ที่ตัวกระป๋องก่อนที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างปั๊ม power กับถัง ตัวนี้จะเป็นท่อจะต่อจากปั๊มเข้ากระป๋อง power ต่อจากนี้นะครับผมก็จะไล่ติดตั้งมูเล่ชิ้นต่างๆเลยซึ่งมีด้วยกันสี่ชิ้นทุกชิ้นเป็นการชุบโครเมียมมาหมดเลย มูเล่หน้าเครื่องทั้งสี่ชิ้นนะครับมันจะโยงสายพานที่ปั่นอยู่หน้าเครื่อง เดี๋ยวเราจะใส่ตัวสายพานนะครับซึ่งเป็นสายพานเส้นเดียวที่ยาวมากนะครับที่จะประกอบเข้ากับมูเล่ทุกชิ้นโยงปั่นระบบไดชาร์จคอมแอร์ power ใช้อยู่แค่เส้นเดียวเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวสายพานไฮดรอลิกก็คือมันเป็นลูกรอกดันสายพานอัตโนมัติยังงัดสายพานใส่ไปได้เลยดันสายพานให้มันตึงตลอดเวลาอยู่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาสายระบายไอนะครับที่เป็นหัว fitting มาติดตั้งกับตัวฝาครอบวาล์ว ต่อไปจะเป็นการนำสายไฟที่เราได้เก็บจัดใหม่ทั้งหมดนำไปติดตั้งที่ตัวเครื่องยนต์โดยที่เราจะร้อยสายไฟจากห้องผู้โดยสารออกไป ตัวนี้เป็นรูที่ผมเจาะขึ้นมาเองนะครับเพื่อจะร้อยตัวสายไฟ อันดับแรกนะครับเราจะมาไล่เสียบสายหัวฉีดก่อนเริ่มตั้งแต่สูบสี่ สูบสามสูบสอง สูบหนึ่ง ต่อมาก็เป็นเซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับไว้ตรวจจับแรงดันน้ำมันในรางหัวฉีด จุดต่อไปนะครับเป็นสายไฟหัวเผานะครับมีทั้งหมด สี่จุดสี่ สูบ ชิ้นต่อไปคือปลั๊กไดสตาร์ทครับจะอยู่ตรงด้านล่างจุดต่อไปก็จะเป็นเซ็นเซอร์ท่อไอดีครับ จุดที่อยู่ใกล้ๆกันคือเซ็นเซอร์ความร้อนครับของตัวเครื่องยนต์ จุดต่อไปเป็นปลั๊กไฟไดชาร์จครับเอาไว้ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่จุดต่อไปก็เป็นปลั๊กไฟคอมแอร์ครับตัวนี้เป็นปลั๊กปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง จุดต่อไปคือเซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันเครื่องจุดต่อไปจะอยู่บนสุดครับเป็นเซ็นเซอร์ cam ต่อไปนะครับเราก็จะใส่ตัวไหลกลับน้ำมันเชื้อเพลิงบนหัวฉีด สายไหลกลับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะไปต่อจากตรงด้านปั๊มใต้เครื่อง ตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆที่ตัวเครื่องก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงตอนนี้ผมจะติดตั้งชุดอินเตอร์และหม้อน้ำต่อไป เราจะขันน็อตเกลียวปล่อยจากด้านล่างเราจะใส่ท่อฝั่ง ไอ ดี ก่อนโดยก่อนอื่นเราจะใส่ตัวท่อยางเข้ากับตัวท่อ ไอ ดี ก่อน ต่อไปเราจะใส่ตัวเหล็กรัดเข้าไปสองชิ้นเลยแล้วก็ตามด้วยท่ออินเตอร์ฝั่ง ไอ ดี การต่อท่อท่อนกลางเราจะมี O-ring สองเส้นมาประกบเข้ากับอินเตอร์ ต่อมาเราจะรัดด้วยแคมที่จะรองรับบูทได้ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ปอนด์เสร็จแล้วเราจะใส่ท่อยางทางฝั่งไอเสียเราต้องใส่เหล็กรัดประกบเข้าไปเลย เสร็จแล้วผมก็จะใส่ตัวท่อฝั่งไอเสียนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการรัดแคมที่จุดเชื่อมกลาง หลังจากนั้นเราก็ไล่ขันน็อตเหล็กรัดแน่นทุกจุด ต่อไปก็จะติดตั้งตัวหม้อน้ำผมจะวางไว้กึ่งกลางคานเลยเพื่อใส่คานหน้าตรงนี้เสร็จเนี่ยมันจะได้ซ่อนตัวหม้อน้ำได้ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใส่ตัวท่อน้ำด้านล่างที่ออกจากหม้อน้ำเข้าตัวเครื่องยนต์ครับ ต่อไปเราก็จะใส่ท่อน้ำบนนะครับเป็นท่อที่ออกจากเครื่องเข้าหม้อน้ำ พอติดตั้งหม้อน้ำเสร็จนะครับผมก็จะเอาคานมาวางที่จุดตำแหน่งเดิม เมื่อวางเสร็จนะครับจะเห็นว่าหม้อน้ำถูกซ่อนอยู่ใต้คานทันที พอเราวางคานเสร็จแล้วนะครับเราก็จะยึดหม้อน้ำติดกับคาน โดยที่ช่องว่างระหว่างคานบนกับหม้อน้ำเนี่ยเราต้องมีลูกยางเพื่อเป็นบูทหนุนเข้าไปเพื่อจะทำให้ตัวคานเนี่ยกดหม้อน้ำไว้ตลอดเวลา เสร็จแล้วผมจะติดตั้งพักน้ำที่เป็นของแต่งนะครับ โดยที่เราจะยึดกระป๋องพักน้ำเข้าตับตัวรถนะครับเป็นรูที่เราเจาะไว้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะโค้งสายขึ้นมาแล้วก็มาวัดตัดตรงหม้อน้ำ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวปลอกครอบหัว fitting จำลองมาใส่ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นครับการ modify ห้องเครื่อง Chevrolet Colorado ปี สองพันสิบเก้า จากอู่ วี บี รุ่งเรืองทรัพย์ วี ลูกช่างต๋อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ Lenso ครับที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์การแต่งรถส่วนใครที่สนใจเก็บห้องเครื่องแต่งซิ่งก็เข้ามาพูดคุยกับผมได้ครับ